พี่น้อง
เบิ่งค่ะ
โอ้โห
นี่
เห็ดละโงกครับพี่น้องเกิดอยู่ใต้หินครับข้างหินครับพี่น้องครับละโงกขาวครับ
นี่ ใหญ่บ่คะ
ดอกใหญ่แห้งครับพี่น้อง
ได้บ่ล่ะพ่อ
อืม ฮึบ
โอ้มึงแน่
เออครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเอาออกจากกันอยู่ดอก
อืม เออทองหักกันเลยหักเลยไปหักเลย
หนักเลยเนาะ
ครับผม นั่นแหละครับ
ดอกนึง
อีกดอกหนึงครับพี่น้อง
บ่เอาก็เสียดาย
อืม
อืม
บ่บ่ก็ก็ได้อยี่ดอกไป <laughs> ไม่ได้มันงามแห้งครับพี่น้อง
มึงแน่โอ้ โอ้มันตากแดดค่ะหนามันเลยแห้ง นี่ดู
ว้าสีดอกมันตัวนี้
ขาวขาวแต่ว่างาม
เอาเปิดสวยๆเปิดสวยๆให้ ครับ พี่น้องเห็นตะไคร้ครับพี่น้อง โอ้นี่เป็นดอกเห็นอยู่ป่ะครับนี่
พี่ทั้งรถก็มีได้พอมึง
มันจะยังโม่แล้วครับนี่
พี่นะพี่
บานี่แหละผมบอกว่าแล้วว่าทำเซรีนี่ดอกเห็ดจะใหญ่แห้งแต่บ่ค่อยงามปานใดครับ
โอ้มีเห็ดปวก นี่เห็ดปวกพ่อ
อ๋อเห็ดปวกแหม
สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องใช้สารบ้านสวนมือนี้เฮาผ้ามานี่เด้อค่ะเก็บเห็ดค่ะ เพิ่นว่าเห็ดละโงกออกละหลายเห็ดละออกทุกแนวเห็ดค่ะพี่น้องป้าเป็นรุ่นซอยกันไปเก็บซอยกันค่ะพี่น้องว่าเฮาสิได้หน่อยได้หลายส่ำใดว่าพี่น้องเบิ่งได้ค่ะ โขกใหญ่ค่ะก็สิไปทางไหนค่ะ
<laughs>
โอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเด้ออีสานบ้านสวนสวัสดีครับ
เห็ดหำฟานค่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ หำเหี่ยวเอาบ่ได้อันนี้ อันนี้เหี่ยวบ่พอ
เอาไปเอาไปก่อนเอาไปถิ่มบ้าน
ดำบ่ บ่แม่นแล้วเนาะบ่เอาเอาบ่ได้ก็บ่เอาแล้วเนาะบ่มันเฒ่าบ่นี่แหม
บ่สาวครับบ่สาว
บ่เฒ่าบ่เฒ่าได้อยู่ ห้าโมงนึง ดำบ่ค่ะมันดำแล้วเด้
เอาไปหมด นั่นตัววัดโอ้บรำก็มี
อันนี้บ่ดำบ่เอาอันดำบ่เอาแล้วเนาะ แมน เฮ็ดหำ
ทำฟาน
มันดำเลยบ่เอา
เอาไปโหลด
เอาไปโลดบ่เอาซะ
เสื้อพ่อแม่นพอกินคือเก่า
เอาเตะเอานี่ หำค่ะหำพอหำ
เกียเกียมันหลายหำเลยแต่เก่า
ก็นั่นแหละเมื่อวานนี่เด้
เห็นทำฟาน
เออ
อืมเอาไปโหลดเดินพอทีหลังเอาดอก
บ่แม่นอันมันเหี่ยว
มัน มันแค่ล้างยากซื่อๆได้ล่ะ
บ่มันเหี่ยวมันเป็นเหี่ยวดำ
เอาบ่
เลยบ่เอา
มันแก่อันเท่าแล้ว
เออ แต่ว่ากัน
เท่าบ่แม่
เน่าคือกัน อืม
<laughs> หาน้องยุงเน่าอ่ะ
อืม
โอ้เน่าเป็นปลาเลยตอนนี้
นี่ดิ เน่าเลยต้องมีหมูด้วยเนาะแต่ว่าก็สิเน่า
เห็ด เนี่ย เห็ดมันเริ่มไหวแล้วเนาะ
แล้ว เฮ็ดอันนี้ไว้เฮ็ดแนวอื่นสิออกไหมพ่อ
พี่น้องอันนี้เห็ดเพิงหางนกยุงครับพี่น้องอันนี้คือดอกแก่เลยครับแก่แห้งแล้วครับพี่น้องนี่ครับ หน้าตาจะเป็นจังซี่ครับเอามาบ่ทันครับพี่น้อง
บักใหญ่เลย
โอ้ดอกเป็นไงนะครับพี่น้อง โอ้อันนี้เห็ดนั่นแหละครับพี่น้อง
อืม นี่ค่ะ
เห็ดปวกกาบป่ะ
โอ้ยจะไปเสียป้าเจ้าหลาย
เห็ดปวกตาบ่เห็ดปวกตาบ่
โอแมน บ่ฮู้อื้อขามันเป็นอัน
เห็ดนั่นแหละครับพี่น้อง
เหยียบแล้วค่ะดอกนึง
จะขี้เก็บได้หรือบ่ดอกครับมันเฒ่าแล้วครับพี่น้อง
ดอกนี่เหยียบไปแล้ว
เหยียบไปแล้วดอกนึงว่าดอกดอกเฒ่าๆเหยียบไปเลย
เออตัวนี้ก็อันนี้แล้วล่ะอุ้ย
อืมมันมีจังหน่อยครับ
ท่านได้เคลียร์อยู่ โอ๊ย
<laughs> รุด
โอ๊ย
รุดมือบ่แม่
ออกเลยพอตื่นหมด โอ้ย
ขี้กะกือบ่แม่
แม่น พอละค่ะแต่ว่าบานแล้ว
พี่น้องครับ
<laughs> พอเห็นละโงกดอกนึงนี่เห็นว่ามันบานละ
เบิ่งเห็ดละโงกครับ เดี๋ยวบานปังสางเลยเป็น
บานกังกะเลย
บานจนเอาบ่ได้แล้วเบิ่งทรง นี่ครับพี่น้องเขาเห็นเห็ดละโงกครับ เออดอกงามนี่ครับพี่น้องเอาบ่ได้ดอกครับเฒ่าแห้งครับ
เราอยู่บ่เฮ้ย
เอาครับ เอาให้ยายแขกที่เออทั้งหน้าขาวๆนี่แขกว่าสิว่าอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เอาโลด เอาถ่ายเลยเก็บเลยครับถ่ายอยู่
เฮ็ดยังพ่อ
เฮ็ดยังไอ้แขก เฮ็ดยัง โอ้ อ่าดอกงามเลยครับพี่น้องเก็บเลยครับพี่แขกเข้า เป็นของเฮาแล้วครับ
นี่ละโงกขาวเลยเนาะ
แหม
อืมแต่ว่าอันบานเน่าแล้วแหม
แล้วโงกเหลืองบ่
อันนี้เลี้ยงกับบานจนว่าบ่มีหม่องสิบานล่ะ
เอาพี่น้องครับยายแขกครับพอหาน้องยุ่งอีกแล้วครับพี่น้อง แม่ทำน้องยุ่งบ่ล่ะ อ่า
หางนกยูงพ่ออันทอสองมือนี่ล่ะยายบึ้งเน่าแหมดอกสองดอกแหม
เก็บเลยครับ เออ
เออแต่ว่ามันเฒ่าเบิดแล้วแหม
ตัดขาเลยยายแขกตัดขา เก็บเล็กผสมหน่อยครับพี่น้องครับมือนี้เฮาครับเฮ็ดอันนี้พอเลย
เฮ็ดยังเฮ็ดอันนี้
เห็ดนั่นแหละ เห็ดนั่นแหละครับพี่น้องดอกงามเลยครับผม
เทเรม
งามแต่วันไปทั้งเพิ่นเราบ่จัก เฮ็ดเริ่มสิเฒ่าแล้วครับพี่น้องมาบ่ทันเห็นครับพี่น้องพอดี อยากงานนี่ครับ
อะไรนี่
ลูกหน่อยมันหมด
เห็ดเพิงพ่อนี่ เห็ดเพิงเข่าไหม ที่พ่อดอกพ่อดอกสีขาวๆเห็นไหม
ครับพี่น้อง
รู้แต่ว่าเห็ดเพิง
มาตัวเงาพอเห็ดละโงกครับพี่น้อง ดอกงามที่สุดเท่าที่พอมาครับพี่น้องสำหรับปลานี่
สวยสวยค่ะมื้อนี้คว้าแบบนี้จักสิบดอกเด้อ
หัวก็เอาหน่อยใช้หาสิบดอกคนป่า
หมาน
มันต้องมีหมูเลยป่ะหาหมูไหมป่ะโอ้แม่นหางนกยุงป่ะป่ะ เห็ดพวกยังนั่น
พวกเจ้าคือทางใด
เริ่มหมานแล้วจ้าดอกสวยๆเลย
โอ้
เออ
หมานจ้าหมาน
นี่ครับพี่น้อง เอ้ยแบบใหญ่เลยครับพี่น้องเนี่ย โอ้ดอกใหญ่ครับแต่ หาหมูมัน นี่ครับพี่น้อง นี่อะไรครับผม ดอกงามเลยครับพี่น้องดอกนี้ครับ แต่มีดอกเดียวครับปกติจะออกเป็นหมูครับพี่น้องแต่ว่าภาคหลังเห็นแต่ดอกเดียวของใส่หมูมันเก็บไปแล้วครับ นี่ครับสวยงามครับผม พูดดอกหนึ่งแม่มีในป่า
เออคุณดอก
อันนี้เห็ดดินครับพี่น้อง อันนี้เป็นปลาที่สองนะครับที่เขาเขามาครับพี่น้อง
ดิน ขุนเน่าเหรอคะ
ปลาแรกบ่ค่อยหลายปานใดครับ
ต้นแดงของตาอยู่ค่ะ
แต่ดอกงามอยู่ครับ อัน อันใหญ่ครับมาทางหน้าเอาดอกดึงนั่นน่ะนั่นอยู่ซื้อนั่นนะซื้อมือผมนั่น ขาวๆนั่น อันนี้สองดอกครับพี่น้องแต่ว่าเถาเถาดอกหนึ่งครับ เห็นปะ จักได้บ่ได้ดอกสิ เอาบ่ครับ
เออ
อืม
เออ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 
โอ้ผุ่นตัวนั้นดอกกันเน่า
เน่าพ่อมึงเน่า
แม่นเน่ามาบ่เอาเน่าบ่เอาไปไปเอาดอกนี้แบบงามแล้วครับพี่น้อง เห็ดใคร
เห็ดไข่จ้า
ไม่ถึงเห็ดเรา
อันนี้เห็ดแดง
เห็ดละโงกปาดครับพี่น้อง
พอแล้วค่ะ
เห็ดละโงกครับคู่หนึ่งครับพึบ
งาม
สวยๆเลยจ้า
นี่ค่ะ ว้า ค่ะพอแล้ว
สองดอกครับพี่น้องครับ
งามงามพ่อพ่องามงาม อ้าวเห็นบ่นั้นพ่อได้กับพ่อกับพ่อเห็นละโงกอยู่เด้อจ้า
โอ้ยโงกบาน
อืมนี่
คู่หนึ่งครับพี่น้อง
คู่หนึ่งค่ะแต่ว่าแบบ ตรงกันขามกับหนึ่งหัน ตรงกันขามเลยกับหนึ่งหันค่ะเอาตอนนี้เนาะ นี่ค่ะเบื้องใน
หักเลยก็ได้แม่หักขาออกจาก
บานเบิดละ นี่นะ คือคุณย่าว่านี่บ่ ไปบ่ได้ก็จังว่ากัน
ไป ต่อไปอ่าพูดน่ะ
เฮ็ดหยังจ้า
จังสี่เนี่ยแม่จังเป็นหาเห็ดเนี่ย โอ้ยงามยังครับ <laughs> ครับผม พี่ครับโอ้ยพูดน่ะ
โอ้ย
เพื่อนเอามาดอกใหญ่ๆเพื่อน
มาจากมาจากทางใดบ้านใดจ้า
ไหนเบิ้งล่ะครับ ขออนุญาตเบิ้งนะครับขออนุญาตเบิ้งนะเปิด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 
โอ้คือทางเดียวกันพุ่นละสั่น
เปิดเปิดเปิดโอ้
อ้าเฮ็ดหยังจ้า
ย ปาดเห็ดละโงกบานครับบานเนี่ยแต่
โอ้
อ๋อแบบงามเลยครับพี่น้อง
อ้าวก็ได้เห็นแล้วนี่
อืมเดี๋ยวเพิ่นมาก่อนครับผมมาแต่บ้านนะครับนี่
บ้านยอดแกงจ้า
มาแต่บ้านยอดแจงจ้า
เออแต่ว่าจะแกงทางเดียวกัน
ติดตามเจ้าก็ติดตามเจ้าคุ้มคุ้ม
ครับผมของอีสานบ้านสวนนะครับเด้อ แมนครับผม
อยู่บ้านโน้นยิงสันนี่จ้าอยู่บ้านโน้นยิงสันหนองบัวนี่แหม่
แมนครับ อยู่บ้านโน้นยิงสันครับ
แม่นจ้ะ
ครับผม
เอาตา
ยอดแจง
ใกล้กันตัวนี้
เออเออบางแน่ละพอมึง
ตายตายตายตาอะไรพวก
ไหนบ้างล่ะ เปิ
เดินตา
ดพุ่นล่ะ จังสี่ได้ไหมจังเป็นเห็ด
จะอ่อนเพิ่นจะอ่อนค่ะแต่ว่าเจ้าของบ่ได้
ไปไปไปเฮ้าละโงกครับ
บานเบิดบ่หั่น
บานเลยครับพี่น้อง สามดอกครับผม
บาน เห็ดอะไรเห็ดอะไรเห็ดอะไรบานบาน
ตัดออกจากขาครับแยกใบแยกก้านครับแยกดอกเลย อืม
ถอนง่ายๆจัง อันนี้เอาออกค่ะ แม่นงูกว่าละพ่อ
พูดคืออะไรโอ้คืออะไรดอกงามแต่ละโงกนั่น เบิ่งมันเหลื่อมบ่หัวมัน มันมุมมันมืนบ่
มันเบาบ่
มันเมือนบ่แล้วก็เบิ่งขามัน
ขามัน
ขามันตันหรือขามันโกน
เออเฮ็ดนางงัวค่ะเบิ่งในห้องก็ดอกกันดอกงามงามแหม ห้องก็ขึ้นแหม แต่ว่าขึ้นขึ้นเด้อจริงแต่ว่าเห็ดนางงัวสิมีแนวมาจ่อมันก่อนเป็นไดบุญ
พอมัน พอมันอร่อย
สิแม่นบ่จัก หมด ปะค่ะ แต่ดำเฮ็ดตะไคร้พ่อพ่อ
มีแต่ไข่ใหญ่ครับพี่น้อง
เอ้ยยัง
<laughs> เอาขึ้นมาเอาขึ้นมามีดเสียบลงไป
อย่าเพิ่ง ยังก็บ่รู้มันเป็นลื่นๆ
อืม
ยายลวน
ยายรุนยายรุน
เออ ดอกดี ดอกเดียวนี่ดอกนึงคู่กัน นี่ นี่ตะไคร้คือกันค่ะ แม่นเปิดของวันเป็นหมู่ เปิดอยู่นี่ก่อนนี่โพสมันนี่ค่ะ
ได้หาออกแถวนี้ครับท่าน
แม่ท่านได้หากันดิ
โง่ขาวครับผม นี่ครับ อึบนี่
โอ้โอ้ คุณนั้นได้ว่าข่อยคือเมียเห็นแต่
งามเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็เบิ่งเห็นละโงกครับนี่ดอกนี่ดอกงามครับพี่น้อง เบิ่งกันครับว่าสิมีหมู่บ่ครับ โอ้ครับพี่น้องดูนะครับดอกแง่ครับ โอ้นี่ครับผม กำลังงามเลยครับผม ที่หาเบิ้งคูมันครับว่าอยู่ไสครับผม เบิ้งครับพี่น้อง ไม่เห็นละโงกบ่ครับนี่ครับ แต่ว่าคืออยู่ครับคือเห็นละโงกอยู่ครับพี่น้อง ใหญ่แห้งครับ
ใหญ่เหรอเนาะน้องหวาน
ผมฝากสกตาหน่อยครับ อันนี้ครับพี่น้อง มัน อันตรายครับคือแห้งครับ คือเห็ดละโงกแห้งครับพี่น้องสังเกตบ้างครับ หลังกะเหลื่อมๆเหมือนกันครับแต่ว่ารูปเบิ่งจะบ่มืนครับพี่น้อง แล้วก็เวลาหักขาครับ ขาจะบ่กวางครับขาจะตันครับ งามแห้งครับนี่ครับ ถ้ามือใหม่ก็ระวังนะครับพี่น้อง ถ้าเห็นผมก็จะพยายามหักออกครับหักทิ่ม เพราะว่าย่านผู้บ่ฮู้เอาไปกินนะครับ โอ้ครับผมนะครับพี่น้อง
เอ้ยมันบ่ได้ละตานี่
แบบงามเลยครับผม โอ้ผมครับ เห็ดทานเห็ดทานเอ้ยแบบงามๆเลยไหม
นี่ดอกมาเลยคน เอาแม่เอาแม่
เห็ดทานเห็ดทาน
ทานเฮ็ดทานนี่
มึงเนี่ยเหรอค่ะ
เอาก็อยู่ผู้เดียวเขาใช่ไหม บาด
มึงไง โอ้ย กับหนาแม่บ้านเจ้านี่ยักไผเป็นไผ มึงเนี่ยล่ะ
บุ้ย
เต็มเลย
ไงครับพี่น้อง
เต็มมือเลย
เอานี่เดี๋ยวเพิ่นเอาหมูมันไปละซุ้มนี่ดอก
หลายดอกเลย
เขาจะลุ้นกันครับว่าแมนบอครับ
พูดน่ะนี่น่ะพี่น่ะพี่น่ะ
แล้วก็ต้องพาหัวกันเกิดขึ้นครับพี่น้อง
โงกยังวะติ
ว่าเป็นละโงกหรือละงาครับพี่น้อง อ้าวโงกเหลืองครับพี่น้องอ้าวโอเคครับพานครับ
เหลืองเหลืองเหลือง เหลือง หกเจ็ดไข่
มือเศร้านี่ไกลไปนี่ได้มือเศร้าก็คือน้ำไม้ไหม ใครหน่อยๆใช่ไหม เราจะปาดหัวบางส่วนครับเพื่อความแม่นเพื่อความชัวร์ครับพี่น้อง
โอ้เหลืองค่ะ
อ่าเหลืองพานครับผม
อันนี้ดิ
นี่หน่อยนี่ก็เหลือง
เออเหลือง เล็บได้เห็นละโงกบ่ยายลุน หกเจ็ดไข่
ไข่หน่อยดอก
อืม
ไข่ละคำ
ไข่ละคำ
ไป
ดอกสวยเสียด้วยโอ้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  พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งตารุดแล้วรุดแล้ว ว้าวสวยจ้า เอามาบังซุมันดอกเถาๆกัน
ไปเบิ่งให้แน่ดอกนั้นดอกเน่าๆน่ะ
ขารุดแล้วได้อพ่อ
แข็งบ่
แต่ว่าแข็งแข็ง
ก็แข็งกันเอา
โอ้ยโอ้ย
เอาแต่ขาก็ได้
เอาไปอย่างนั้น
เดี๋ยวแต่
บ่เอาดอกบ่เอาดอกไว้จะเป็นเสื้อให้มันเกิดซะ
เอาเป็นเสียเอาไป
ไปปีต่อไปเขาก็มาคือเก่า เอาบุละพุ่น
โอ้ทำไว้ล่ะ
อืม
เบิ่งสองดอกครับกำลังแบกก้อนหินอยู่ครับ
เห็ดอะไรอ่ะ เห็ดทาน
โอ้แต่ว่านุ่มๆอยู่
เห็ดทานพ่อ
อืมมันนุ่มๆอยู่นิดหน่อยอยู่บางทรงเป็นแต่ห้องห้องก็อ่อนบดดินออกมานะ
อืม เห็ดทานค่ะ
ห้องก็งานดินออกมาครับ พึ่งดันหินออกมา
แต่ว่ามันบ่มีหมู่อยู่นี่เนาะตามจริงมันเป็นหมู่เด้
อืมตามมันละได้สองดอกเอา
เออกันจังว่า
เห็ดนางงัวครับพี่น้อง หมู่หนึ่งครับหลายดอกอยู่ครับพี่น้อง
หน้าแห้งอยู่เด้
มันแดดแห้ง
มันแดดนะ เฮ็ดนางงัวเฮ็ดนางงัว
เห็ดหน้าวัวครับแม่ปอง
อืม
หลายดอกอยู่กลุ่มแต่ว่ากลุ่มว่าบ่ค่อย
พี่เฮ็ดนาเลียข่อยนี่แม่เบิ่งพี่เฮ็ดนาเลียข่อย
บ่ค่อยอ่อนปานใด งานแรกครับ
หลาย
ห้าสามดอกขึ้นน้ำกันเลยครับ อืม <laughs> งานครับไปเบิ่งเห็ดทานครับพี่น้อง นี่ครับ
เฮ็ดทานเลย
กลุ่มหนึ่งครับพี่น้อง
แม่นี่ดี
แต่ว่าดอกดอกบ่ใหญ่ปานใดครับ
เฮ็ดทานหรือเฮ็ดคาพ่อ
หลายดอกอยู่บ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดทานหรือเห็ดทานต้องเอามาเบิ่งก่อนครับ เอาเห็ดทานครับ
บ่แม่น
หึ
เฮ็ดหยังก็บ่รู้ เดี๋ยวเก็บออกมา
เก็บมาว่างไว้ก่อนครับ ถามผู้เป็นลูกก่อนก็ได้
ถามผู้เชี่ยวชาญกัน
เพราะว่าหลายดอก
แต่ว่าหลายดอก มาแล้วบ่
ไปโต้งไปโต้ง มาเบิ่งเห็นนะครับนี่ อยู่หัวเข่าซ้ายหัวเข่าขวาแม่ เห็นอย่างป่ะ
เฮ็ด
บ่แม่นเห็ดคาเด้
เฮ็ดติ่งตำ เฮ็ดติ่งตำเอาไหม
แม่นอยู่บ่
เห็นตินตามเอา
แม่นอยู่บ่
<laughs> เห็นข้าผมบ่เอา
เออ
เฮ็ดติ่งตำเฮ็ดติ่งตำ
ก็เลยว่าเอาเห็ดอีหยังซั่นเด้เฮ้ยแขกว่าเห็ดคาบ่หั่นก็เลยว่าเห็ดคามันบ่เสียนใหญ่ปานนี้
เอาเลยจ้ะ เก็บเก็บ
เฮ็ดติ่งตำ
อืมนะเห็ดตีนตำจ้ะเก็บใส่ตะกร้าจ้ะ
แม่นแม่นแม่นเก็บใส่เลยเออแม่น
แม่นอยู่บ่
<laughs> แม่นภาษาป่าว่าผู้เชี่ยวชาญว่าแมนครับพี่น้องว่าตีนตำครับ เอา
เฮ็ดติ่งตำดอกแข็งๆมันบ่มีอันนี้มันบ่มีอัน
หุ่นสามดอกว่าเอาอยู่วะนั่นงามๆเลยนะ นั่นไปเอานะ
เออว่ะ
อย่ายางกายอันอย่าหาไว้เด้อเพราะว่าผมเบิ่งแล้วบ่ค่อยมีห้อยตีนเหยียบ บ่ค่อยมีห้อยผ่านแสดงว่าคนบ่ค่อยได้ขึ้นหาครับ
แม่นเห็ดเดียวกันบ่ แม่นเห็ดเดียวกันบ่
แมนครับ
แม่น
แมนครับ
เออ
นี่ป่าอีกสองดอกอยู่นี่นี่นะครับ
หมู่บักใหญ่แหม เฮ็ด
เฮ็ดตีนตำว่าซั่น
เฮ็ดตีนต่ำพะนะ
ค่อยๆหาเอาครับค่อยๆหาเอา เพราะว่าบ่ค่อยมุนปลานี่
คนขึ้นมาบ่ถึงสูง
แมนคนขึ้นมาบ่ถึงเขาเขาเขาเต็มตาก่อนเขาเลยลงเมื่อ พี่น้องพอเห็นหน้าง่อยแล้วครับ
หกดอกห้าดอก
ห้าหกดอกเจ็ดดอกครับ
พี่พ่อ
ใช้กันนะรุ่นไหนบ่ให้ข่อยเอา
รูดน้ำมนต์
รุ่นน้ำมนต์ไหม อันนี้ป้าเอาให้สองดอกเนี่ยนี่
ขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาไปแบบ
เอาก็เอา
กีมกีมที่ขาขาด
กิมจังไดวะบ่มีแนวกิม
เอาแต่ โอ้เอา
ขาดอีหลี
ยังไปขาสิขาก็ยังบอกอยู่
เฮ็ดนาเหลียค่ะพี่น้อง นี่แหละหมูพุ่งพ่อแบบเป็นมีหมูนั่นดอกหนึง
สองดอกอยู่หัน
ดอกนี้ก็งามค่ะ
ดอกหนึ่งอยู่ข้างหิน
นี่นะ
แม่น
แม่น
ไม่มาดอก
เราก็เลยว่ามีหมูบ่เดือนคือหมูใหญ่แต่เด้
ลองเคลียร์ลองลองเคลียร์บ่
ค่ะพี่น้องเขาขึ้นมาแล้วเลยเด้อค่ะเมื่อยค่ะค่ะพี่น้องผู้ใดว่าเมื่อยกลับมาลองเมืองค่ะตอนนี้เขาอยู่ถ้ำเสรีไทยเด้อค่ะอยู่สกลนครนี่เด้อค่ะเบิ่งแต่ละตาค่ะพี่น้องได้เต็มตาทุกคนค่ะอาจจะเทาแน่ค่ะแต่ว่าก็ว่าเป็นหยังก็ ล้างได้ล้างบ่ได้ก็จังว่ากันค่ะนี่ เบิ่งนี่ค่ะ โอ้โห ค่ะจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจ Facebook อีสานบ้านสวนแล้วก็ช่อง YouTube อีสานบ้านสวนเพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆพี่น้องได้เบิ่งกันสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะมาไปล้างเห็ดซอยกันเด้อค่ะพี่น้อง